เนี่ย
หลักๆมีสามแผนกครับนี่
สามแผนก
แผนกยกขึ้นแผนกนี้จะ
ขึ้นขึ้นงาน
ขึ้นงานครับขึ้นขึ้นขึ้นสายพาน
อ่า อ๋อครับผม
ขึ้นสายพานแล้วก็จะ
เก็บ
มาเงินจริงได้จริง
อืม
แต่ขอแค่ขยันอดทน
อืม
ชัวร์รับรองว่าแก้วพี่น้องแก้ว
แจ๋ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก้าวช่องลูกอีสานโอปป้านะครับแต่แต่งตัวหล่อไหมครับวันนี้ วันนี้มานอกสถานที่เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้างานจริงเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องรักน้องชายคนหนึ่งนะครับ เป็นน้องรักคนหนึ่งทำเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวลองไปถามน้องเขาดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมกิ๊กนะครับผม
นี่ ซุปเปอร์กิ๊กซุปเปอร์กิ๊กนะครับ
ครับผม มาพบกับ
วันนี้จะพามาหาโรงงานกิ๊กเนาะ
ครับผม
อ่า หลังจากที่เราออกหมายตกปลากัน
อ๋อประจำทุกวันนะ
ตั้งนาน เออ ไม่มีโอกาส คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสนะ
ครับใช่ใช่ใช่
จัดให้เลยนะครับ
ได้ได้ครับครับไป
ไปไปดูกัน โรงงานเราทำอะไรเชิญครับ
มาครับเนี่ยโรงงานครับผม
ไป
มาหน้างานหน้างานก็จะเป็นวงกบนะครับ
นี่ครับ อ๋อโรงงานเราทำวงกบประตูหน้าต่าง
เนี่ยเป็นวงกบ วงกบครับผม ใช่ใช่ใช่ผม
อ
เนี่ยเป็นวงกืบ
ม ครับผม
ประตูพวกหน้าต่างอย่างนี้นะครับ
ออก ออกพร้อมสิ
ไม่ไม่ครับ
แต้มบ่ อันนี้ หรือเขาทำ
อันนี้เขาทำมาเขาทำมาเรารับมาอีกทีไงใช่เรารับมาอีกที
เขาทำมาให้แล้ว อ๋อ ครับ
โอ้
อืม
อันนี้อันนี้ต้องมาแกะออกนะครับแกะตัวนี้ออก
ลอกออก
ใช่ลอกออกแล้วก็
ต้องมาเจียไหม
แล้วก็
เก็บงาน
เนี่ย ลอกออกเหมือนแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์มาห่อนะครับ ตรงนี้
อืม
ช่วงนี้จะห่อนะ
ครับ
แล้วจะทำสีแค่ช่วงนี้เป็น
อ๋อคือทำ ทำสีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ผมมันจะมีทำสีด้วยครับ
อ๋อก็
แล้วก็
ครับผม
ใช่
ไปเรา
นี่เราก็จะเป็นแบบเนี่ย เห็นเบอร์เบอร์
อันนี้คือเขาเขา เขามาส่งที่นี่
ใช่ใช่มันจะเป็นเบอร์เขียนอย่างนี้คือเบอร์สีนะครับเนี่ยเบอร์สีแยกแต่ละสีเราต้อง
ครับ อืม
เอาลงมามาแยกคัดอีกนะครับคัด
อืม
สีไข่สีมันนะครับ
ครับผม
แล้วเราจะเนี่ยครับ
ก็เป็นโรงงานทำขึ้นงานพวกนี้ประตูหน้าต่างวงกบ
ใช่ครับผม
อ๋อ เป็นพ่นสีด้วย
ใช่ครับนี่ครับสภาพโรงงานครับ
เออ อยู่นี่มีกี่คนครับเนี่ย
อยู่นี่มี
คนงานเรา
หกคนครับ
คนไทยหกคน
ใช่คนไทยหกคน เพราะว่าเกาหลีเกาหลี
อ๋อเกาหลีอ่ะ เกาหลีกี่คน
เกาหลีคนหนึ่งแต่ว่าไม่สบายคือมีอุบัติเหตุตกลงมาจากเนี่ยตกตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็แขนหัก
แขนหัก
พักผ่อนเป็นสามเดือนสี่เดือนละ
สามเดือนแล้วบ่คนอืม
ใช่ใช่ใช่ มันก็เลย
ครับผม
มาหนักพวกผม
อ่าอ่า
พวกผมต้องจัดแจงงานเองทุกอย่าง
ครับ อ่า
คือต้องเป็นให้หมดทุกอย่าง
อืม
ใช่
เลยคนไทยหกคนเลย
ครับจัดเต็มเลย
โอ้โหแล้วเราอยู่แผนกไหนกิ๊กอยู่แผนกไหน
ผมอยู่แผนกแพ็คนี่ครับเข้ามานี่ครับแพ็ค
อ๋อมีกี่แผนกอะหลักๆอยู่เนี่ย
หลักๆมีสามแผนกครับนี่
สามแผนก
แผนกยกขึ้นแผนกนี้จะ
ขึ้นขึ้นงาน
ขึ้นงานครับขึ้นขึ้นขึ้นสายพาน
อ่า อ๋อครับผม
ขึ้นสายพานแล้วก็จะเป็นแผนกจัดงานหางานอีกครับเพราะ
เก็บงาน อืม
มันต้องขึ้นตามสีเราต้องไปแยกงานอีกไง
อ๋อครับผม
ใช่แผนกนี้จะรับไป
อ่าอ่าแล้วข้างอันที่สองอ่ะ
ตรงโซนนี้ อันที่สองนี่มาเป็นแผนกพ่นสีนะครับ
แผนกพ่น
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือห้องพ่นนี่
นี่อันนี้จะมาเป็นห้องพ่นนะครับ
นี่ครับอืม
นี่นี่ห้องพ่นนะนี่
ครับผม
พ่นอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
อืม
นี่ห้องพ่นเป็น
ดูคร่าวๆนะครับพี่น้องเพราะว่าอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้เปิดไฟนี่มันหยุดนะครับมันหยุดเนาะ
วันนี้วันหยุดนะครับ
อ่าเพราะถ้าวันธรรมดานี่มาไม่ได้หรอกคนเยอะ
วันธรรมดาคนเยอะ
ทำต่างคนต่างไม่ว่างด้วยอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
เนี่ยห้องพ่นนะครับฝั่งนู้นคนหนึ่งนะครับ
อืมมันมีสองมุม
ใช่มีสองมุมสองฝั่งเลยพ่นสองฝั่งนี่ผู้ยืนตรงนี้คนหนึ่งครับเนี่ย
นี่นี่นี่ดูตรงนี้เลย อ๋อครับเรายืนพ่นตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่ถ่ายอย่างนี้นะ
ครับ นี่เราก็ยืนพ่นอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งครับ
ยืนตรงนี้ งานก็จะเลื่อนเลื่อนไปตามสายนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับสายพานนี้รันเร็วครับโรงงานนี้สายพานรันเร็ว
อ่า แต่ต้องมือพ่นต้อง
มีใช่ต้อง
ฝีมือ
ใช่ต้องเร็วด้วย
อืมอันนี้ตัวดูดอากาศเนาะ
เพราะว่า ใช่ครับผม
อ๋อครับผมครับผม
ใช่
กี่คนพ่นแผนกพ่น
พ่น สองคนเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้คนนะ
โอ้มือมือปืนมีสองคนนะอยู่นี่
ใช่มือปืน
อ๋อ
เออศพแรกผ่านไปนั่นแล้วลูกพี่
โอเคโอเคโอเค โอเค <laughs> ไปครับแล้วแผนกของเราอ่ะ
แผนกของผมก็จะออกมาจากตู้อบนะครับ
อ่า
เข้าตู้อบก่อนเนี่ย
พอผ่านตู้อบเสร็จปุ๊บ
ตู้อบพอมามันรันยาวมามันจะอ้อมมานี่ครับ
ไปแผนก อ๋ออ้อมมานี่
ครับแล้วก็
อืม
มาห่อตรงนี้ครับนี่แผนกห่อผมคือแผนกแพ็คนะครับ
อ๋อเราอยู่ตรงนี้
ครับแพ็คทุกอย่างแพ็ควงกบแพ็ค
ก็คือเอาไอ้ถุงไอ้อะไรนะไอ้พลาสติกเหรอ
เนี่ยนี่ครับ
อ่าอ่าอ่าพลาสติกนี่เนาะ
ครับพลาสติกเนี่ย
พลาสติกนี่ครับอ๋อพันเลย
นี่ครับ นี่ ใช่
เตรียมจะส่ง
ใช่ครับผม
เออน่าจะเปิดตั้งนานแล้วนะ <laughs> อ๋อตื่นตรงนี้แพ็คแล้วก็ก็ก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ลืมครับผม เนี่ย ใช่แพ็ค ใช่ครับจนจะเป็นอย่างนี้สภาพเนี่ย
อืม
เป็นอย่างนี้แพ็คทุกอย่างแพ็คพวกนี้
เตรียมส่ง
ใช่อันนี้เตรียมส่งเสร็จแล้วอันนี้แพ็คเสร็จแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
เราต้องเพราะว่ามันจะไม่ยากตรงคือ
อืมอืม
ตรงเราต้องแยกงานแบบไปอังซานไปแบบเนี้ยมันต้องครับแยกที่
แยกที่ เพราะมีลูกค้าหลายเจ้า
ใช่ใช่ใช่มีโรงงานหลายโรงงานไง
อ่าอ่า เพราะแต่ละที่ก็ประเภทไม่เหมือนกัน
ไม่คือไม่เหมือนกัน ไม่ใช่
อืม
เราต้องแยกเพราะมันมา
อ
ต่างถิ่นืเนาะมารวมกัน
ม ครับผม
เราก็ต้องมาแยกคัดแยกอีก
อันนี้คือน่าจะเป็นอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้
เนี่ยเนี่ย
อันนี้วงกบอพาร์เตอร์
โววงกบพาเทอร์เขาไปใส่ปะกระจกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตัวนี้ใส่กระจกเนาะ
ใช่ครับอันนี้ใส่กระจกหอ
อ๋อเป็นวงกบประตูหน้าต่างอพาร์เทอร์
ครับ อพาร์เตอร์หมูนี่
อืมแล้วเป็นไงถามอันนี้จากใจเลยว่าเราทำมากี่ปีแล้วอยู่เนี่ย
อยู่นี่มาสองปีกับเข้าสามแล้วครับ
จะเข้าสามแล้วเนาะโอ้แล้วเป็นไงงานถือว่าหนักไหม
ใช่ครับผม งานก็ พูดตรงๆว่าหนักแต่ว่าก็
หนัก
มันชอบนะเออเราทำแบบสนุกสนานเราทำ
อืม อ่า
เออไม่เราไม่อย่าไปซีเรียสมันในทำงานถ้าทำสนุกสนานสนุกกับงาน
ครับ เออ สู่กับงานเนาะ
ไม่ต้องกลัวว่าเออเพราะว่า
ครับ เข้าเข้างานกี่โมงออกกี่โมงครับอยู่นี่
เข้าเข้าสองโมงครึ่งครับเลิก
อืม สองโมงเช้า
ใช่เลิกห้าโมงครึ่ง
เลิกห้าโมงครึ่งเนาะ
ถ้าว่าเลยจากนั้นไปเป็นโอหมดแล้วครับใช่เป็นโอที
เป็นโอที ได้ข่าวว่าช่วงนี้โอเยอะนี่
โอ้ยันห้าทุ่มเลย <laughs> โอ้โห
<laughs> งานเยอะเนาะหน้าหนาวเนาะ
ใช่ใช่งานเยอะเยอะมากครับผม
เออโรงงานโรงงานพี่ก็โอ้งานมันโคตรเยอะเลยช่วงนี้โอทีเยอะ
ใช่ โอ้โหผม
เออ
เอางานกินไม่ทันนะลูกพี่ก็โอ้โหเช้ามายิ้มเป้ยเป้ยแหละ
ใช่ไหม <laughs> เออ
เย็นมาทำด้านหน้าบูดใส่หน่อยนึงว่าจะลูกน้องจะไม่ทำไอ้อันนั้นให้นะ
ครับ เออเออโอใช่ไหม
เออเออโอ้โห
แล้วเงินน่ะเงินเรื่องเงินเรื่องทองตรงดีไหม
เงินเงินตรงครับชัวร์ครับ
อืมเงินตรง
ครับทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ของสิ้นเดือน
ก็คือออกสิ้นเดือน
ใช่ออกสิ้นเดือนทุกวันเสาร์
ออก อ๋อทุกวันเสาร์ของสิ้นเดือน
ครับ
จ่ายเงินเลย
จ่ายปุ๊ปะเลย
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ใส่กระเป๋ากลับบ้านเลย
เรามีอะไรที่เราไม่สบายใจไหมอยู่โรงงานเนี้ย
อ๋อก็ไม่มีหรอกพี่ว่าเรา
อืม
มาหางานหาเงิน
หาเงิน
เราเออเรา อันไหนทนได้เราก็ทนอันไหนทำได้เราก็ทำ
อืม อ๋อไอความมันหนักทุกที่เนาะงานเนาะ
เรา ใช่ใช่ใช่ อยู่ที่เราด้วย
มันมีมีคนถามมาว่ามันมีงานแบบสบายๆไหมเงินดีๆอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้โห
มีไหมที่เกาหลี
ล้างจานล้างจานก็ยังลำบากเลยทุกวันนี้นะอยู่เกาหลีนะเอา
<laughs> เออ
เออไม่ไม่มีหรอกพี่
เออเออ
หายากงานสบายสบายนะนอนอยู่บ้านดีกว่าไม่ต้องมาหรอกงานสบายขนาดนั้น
ครับ เออ เออ ก็หนักทุกที่แต่ว่าหนักคนละแบบ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเราถ้าเราทำให้มันชินตัวมันเคยตัวแล้วมันก็จะโอเคไง
อืม อืม
มันก็ตายตัวไปแล้วไงคือ
ครับ
มันแบบกำลังเราได้แล้วไง
อืม ครับผม
ใช่ใช่
ใครมาเอ่ย
อ๋อคนใหญ่อ้วน
อ่ะ
<laughs> ก็เลยปักตอนนั้น
อ๋อ
ง่ายจัง
<laughs> ครับอืมก็ถือว่า
ครับผม เนี่ยครับ
สามปีกว่าแล้วเนาะ
ครับสามปีก็อยู่โรงงาน
อ๋อนี่อันนี้อันนี้คือเหล็กเหล็กที่เกาะใช่ไหมนี่
ใช่ ใช่ที่แฝนครับเนี่ยมันจะแฝน
โอ้ยไอ้นี่มันหนาเพราะสีแน่เลยเนี่ย
ใช่ใช่น้ำภาษีต้องทุบ ก็รอยทุบไปแล้วนี่พอพอผมทุบ
อ๋อ โหเป็นสี
ประมาณสามสี่เดือนทุบนี่
ครับผม
มันก็จะแฝนอย่างนี้มันก็จะเกาะ
โอ้โหดูดูดู
มันก็จะเกาะแฝนอย่างนี้นะเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันจะมีรูนี่
อ๋อครับผม
มันจะมีรูอย่างนี้นะรูอย่างนี้เราก็เกาะสองฝั่งอย่างนี้นะ
ครับผม
เนี่ย
แล้วขึ้นสายพานเลยเนาะนี่
ใช่ คนยก
อย่างนี้นะ
ครับ
อ่า
คนจะยก
มันจะขึ้นประมาณนี้
ใช่ใช่พี่
นี่มันจะมีห่วงให้คล้องอยู่ครับ
ใช่ หัวฟอง
อืมโอ้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
โรงงานนี้น่าจะเปิดมานานหรือยังวะเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะนานอยู่เนาะ
โอ้โหตั้งนานแล้วตั้งแต่
เนาะ
คนเจ๊กที่ว่า
ครับ
ไอ้ไม่สบายนะเออมันอยู่มาตั้งสิบสี่ปีแล้วตอนผมถามมันมาปีแรกนะตอนผมมาปีแรกนะ
อืม อ๋อ ที่ที่เขาแขนหักใช่ไหม
ใช่
สิบสี่ปีโอ้โหพอดูจาก
ใช่
ไอ้ร่องรอยอารยธรรมนี่คือแบบเก่ากึกเลยเนี่ยเก่ามากดูดิบรรยากาศ
โอ้เก๋าเก๋านี่แหละเก๋าแต่เกียว
เก่าแต่เจ๋ว เงินเงินตรงก็โอเคเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับผม
เออแล้วก็อยู่ได้ก็ก็อยู่ไปแล้วเงินเดือนเราอันนี้เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน
ใช่
เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยว คลิปสอง
ได้ได้
พาไปดูที่พัก
ได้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 พี่
อ่าพาไปดูที่พักกัน
ได้
อันนี้เอาเอาอันนี้เราเราคุยอีกสักหน่อยเรื่องเงินเรื่องอะไรทีนี้อ่าอันนี้เงินเงินเดือนบอกได้ไหมว่าอยู่ที่นี่ได้ประมาณคนละเท่าไหร่ อะไรเงี้ยครับ
สองสองล้านอัพนะครับ
สองล้านได้นะ
ครับสองล้านอัพขึ้น
โอ้ ยิ่งถ้า โอ ที เยอะๆล่ะ
โอ้โอทีนะ
ครับ
ถ้าโอทีเยอะก็ เลยไปหน่อยๆนะไม่ไม่ใหญ่หรอกประมาณสองสองสี่สองห้าอย่างเงี้ย
สอง อ๋อสองล้านสี่สองล้านห้าเนาะตีเงินไทยเท่าไหร่ครับสองล้านสี่สองล้านห้าเนี่ย
ตีไปละต่ำๆว่าหกหมื่นนะหกหมื่นใช่หกหมื่น
หกหมื่น หกหมื่นบาทเนาะ อ่าสูสีถัวถัวถัวเฉลี่ยเท่าเท่ากัน
ครับ
หกหมื่นบาทเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมโอเคก็ถือว่า เนาะ
ได้กัน
ครับดีดีดีนี่ก็ถือเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับเรามาหาประสบการณ์หางานหาความรู้ใหม่ๆไปพัฒนาบ้านเราไง
อ่า ครับ อืมอืม ครับ
ใช่เผื่อเรามีคิดค้นไอ
อืม
ไอเดียเก๋ๆไปทำอยู่บ้านเราเปิดอย่างนี้นะ
เนาะ ครับเรามีอะไรอยากฝากกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ไหมอ่ะเชิญเลยครับผม
เออ อ๋อครับ
ให้ข้อแนะนำให้ข้อคิดหน่อย
ฝากพี่น้อง พี่น้องที่อยากมาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
บอกว่ามาเงินจริงได้จริงแต่ขอแค่ขยันอดทน
อืม อืม
ชัวร์รับรองว่าแก้วพี่น้องแก้วเออ
แจ๋ว <laughs> ขยันเนาะขยัน
<laughs> นั่นแหละครับขอแค่ขยันแล้วอดทน
ครับอืม
ต้องสู้เอาครับมามานี่แล้วเรามาหาเงินนะ
ใจออกไม่ใจออกไม่ได้เด้
ธรรมดา ใช่อย่าถอยครับ
ไกลบ้านไกลบ้านขนาดนี้เนาะ
ไกลบ้านนะครับนั่งรถเมล์กลับไม่ได้นะครับ
ต้อง เออ
<laughs> มันเหมือนบ้านเรานะ
เออ มาแล้วก็ต้องสู้เนาะ
ใช่ใช่มาสู้เอาอดเอาครับผม
เออ ช่วงนี้ก็เป็นไงสถานการณ์
โอ้โควิดเนี่ยมายากโควิดนี่แหละโอ้ไปไหนมาไหนก็ลำบากพี่น้องเอ้ย
มายากเนาะ อืม ครับ ครับผม อืม
อืมไปไหนมาไหนลำบากย้อนโควิดนี่แหละแต่มานี่ก็ดีมันได้ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็เออ
เกาหลีดูแลดีเนาะ
ใช่เขาก็โอเค
ของของกิ๊กฉีดครบยัง
ผมผมจอห์นสันครบแล้วเข็มเดียว
อ๋อเรียบร้อย
ใช่แต่ว่า
อ๋อครับ
ส่งข้อความมาให้ไปกระตุ้นอีกเข็มหนึ่ง
ไม่ สองครบสองเดือนแล้วไปฉีด
ใช่
booster
ใช่ไม่ใช่กระตุ้นอีกเข็มหนึ่ง
อ่า ครับใช่ใช่เพราะเห็น
ใช่แต่ยังเหลืออยู่
เพราะเดี๋ยวพวกที่เขาฉีด โมเดอร์นากับไฟเซอร์ไปสองเข็มอ่ะหกเดือนเพราะฉะนั้นหกเดือนถึงจะได้กระตุ้นเข็มสาม
ใช่เพราะว่า ใช่ ใช่เพราะว่าเขาจะเปิดไอ้ประเทศไง
ใช่ครับ
เออเขาก็ต้องกระตุ้นใช่ใช่เป็นข่าวดีของพี่น้องเผื่อพี่น้องชาวไทยอยากมานะ
มีข่าวดีเนาะ เออเออพี่น้อง เตรียมเตรียมหาตังค่าเครื่องไว้ตอนเนี้ย
เตรียม ใช่เตรียมสอบเตรียมหาเงินมา
ต้นปีหน้าต้นปีหน้าเออมกราน่าจะเริ่มมีข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ
ได้ได้ใช่ใช่ โอเค นั่นละนั่นละ ใช่ใช่
โอเคครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยว
ครับผม
คลิปสอง
ได้ได้ได้
พาไปดูห้องครัว
โอเค
ห้องพัก
ได้
ที่อยู่ที่กินที่นอนนะครับแล้วก็
ครับผม
อาจจะคุยกัน คนคนจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเราไปคุยอีกทีนึงเจอคลิปต่อไปนะครับคลิปสองเนาะคลิปนี้เดี๋ยวยาวเกินไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได้ได้ โอเคครับผม ครับผม